มันติดจริงๆค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะเอวาจะไปเล่นของเล่น
ของเล่นแต่เอวาทำอะไรคะ
ที่ทุกคนค่ะ
เอวาฉี่แตกค่ะ
เอวาฉี่แตก
ค่ะ
ได้
ไปวางที่ชั้นดีๆ โอเค โอเคค่ะ
อยากไปเล่นแต่นานแล้วอยากไปเล่นเลย
ก็มาฝั่งนี้ไงลูกฝั่งนี้ หนูเข้าไปฝั่งนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตรงไปนู่น เข้าไปโซนเบบีไม่ได้อะ
อันนั้นอันนั้นมันของ
เล่นได้ค่ะ อันนี้ก็เล่นได้ เอวาเล่นได้
อันนี้เล่นได้เหรอ
ใช่ ก็เข้าฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้
อันนี้มันของเด็กไหมอ่ะ
นี่ไง อ่ะ
อุ้ยลิงด้วย
อ่ะ เข้าไป อืม นี่ไง หนูมาเล่น ต้องขับอันนี้แล้วก็อ้อมไปนู่น อืม เอวาเล่นได้เปล่า
เล่นได้
ไปเลย
อีบาเป็นเด็กแล้วนะ
อ่ะปั่น ปั่นไปค่ะ ไป อ้าว ปั่นไปสิลูก <laughs> ปั่น ปั่นตัวนี้ เหยียบไป เหมือนจักรยานอ่ะ เออ จ๊ะเอ๋ ปั่นมาเลย ปั่นมาเลย <laughs> เอวาไม่เคยปั่นรถจักรยานอันนี้ใช่ไหมคะ อ่า
ไม่อยากลองอ่ะ
ทางออกทางนี้ค่ะ นู่นค่ะ ทางที่เล่นไปนู่นได้เลย อ่า ออกมา ไปเลย
แม่เราต้องกระโดดแบบนี้ก่อนนะ
กระโดดยังไงคะ อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อันตรายไหมอะคะ อ่ะ ไปยังไงต่อคะ ไปยังไงต่อ โอ้ เอวาจะพาไปยังไง อึ๊บ ไอ้ยา ยืนอย่างนี้เหรอ
ดิ่งดิ่ง
เอามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ไหนอะ ทางไหนอะคะ พาแบบนี้ไป แบบนี้ไปไม่ถูก
เนี่ย นี่
นี่ทางขึ้นอยู่นี่ลูก
มันจะกลัวไหมเนี่ย
อ่า เอวาจะกลัวไหมล่ะ แบบนี้ก็ไม่รู้ เอวาจะกลัวไหมล่ะ ไป ไป
กลัวหรอก
แบบนี้ไปด้วย
เวลาเลิกแม่หนูอยากแนะนำนี้
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือบ้าน
คือบ้าน โอ้ สวยจังเลยเนาะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ ดูดี มีที่นอนด้วยอ่ะ เอวา สวยมากเลย
อุ้ยมีคนนอนอยู่นี่
โอ้โห สวยจริงๆ
มันมันมัน
เอาหมอน หมอน หมอน ใครนอนอ่ะ ใช้อันนี้เปล่า
ฮะ
น้องอันนี้นอนหรือเปล่าคะ
ใช่
อ่ะ เอาไปนอนค่ะ
อืม
น้องนอนเลย นอนเลย
แม่อยากได้
ได้อะ คุณหมอ วันนี้คุณหมอจะมาตรวจอะไรคะ
ไปตรวจคนไข้ค่ะ
คนไข้อยู่ไหนคะ
คนไข้อยู่ไหน
คนไข้อยู่ไหนลูก อ้าว มาเล่นกับหมาหมี อ่ะ ตรวจ โอ้ ตรวจขาเหรอคะ
อุ้ย ตอนนี้ไฟไหม้แล้วเหรอเนี่ย
โอ้ ไฟไหม้เหรอคะ โอ้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ พ่นยังไงคะ โอ้ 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ใหญ่เลย เอาใส่ฝักบัวด้วยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ไฟไหม้นะคะ เอวากำลังดับไฟอยู่ทุกคน สวัสดีค่ะ ใช่เหรอ ใช่คนละ อ๋อ ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ ช็อกโกแลต ขอบคุณค่ะหรือยัง
อ้ำอ้ำ
อ่ะ อ้ำอ้ำกินเสร็จแล้วค่ะ
ขึ้นมากินแล้ว
อ่ะ คุณหมอกินแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณหมอเสร็จแล้วค่ะ โอ้ย
เดี๋ยวคุณหมอจะล้างมือก่อนนะคะ
อ่ะ คุณหมอล้างมือเลยค่ะ
เลยอย่าพึ่งเปิดน้ำ
โอ้ เปิดน้ำค่ะ เปิดน้ำ
ปิดน้ำ
ค่ะ ค่ะ ทาเล็บเหรอคะ
ทาเล็บเอา
อ่ะค่ะ จากคุณหมอเป็นคนทาเล็บอะเหรอคะ อืม อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ทาเล็บอะค่ะลูก ที่ทาเล็บค่ะ โอ้ สวยจังเลยน้องเอวา เล็บเงาเลย เงาเลยค่ะ เงาเลย อันนี้แปรงฟัน
กี
โอ้ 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 แปรงฟันตัวเองก่อนไหมคะ
โซสบู่
สูดสบู่ด้วย อ่า โอ้ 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 โอ้
เฮ้ยน้องครับเลยโอ้โหน้องโอ้
โอ้น้องหนักเหรอลูก
เฮ้ย
น้องหนักไหม
น้องหลับไม่ได้
เหมือนน้องจริงไหมคะ เหมือนน้องจริงปะ ไหนกล่อมนอนยังไง กล่อมยังไง เอ๋ เอ๋ เอ โอ้ นี่กล่อมนอน
พาน้องไปหลับพาน้องนอนหลับเหรอ
ค่ะ โอ้ น้องหลับแล้วลูก เอาไงดี เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนดีไหม สาม
ไม่
สามคนเลย
มา
สามคนเลยอะ เอาน้องไปไหนคะ
พาน้องไปกินข้าวไงคะ
โอ้ น้องไปกินข้าว อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไหนอะ
ไหนอะคะ เก้าอี้น้องอยู่ไหน เก้าอี้ ไหนอะ ไม่น่าจะได้แล้วค่ะลูก
อยาก
อ่ะ นั่งเลย นั่งตรงนี้ก็ได้อะ โอเค
ที่น้องอยากกินอาหารน่ะ
โอ้ น้องอยากกินอาหารนะ ป้อนหน่อย
เฮ้ย
ไอ้ยา
น้องหลบ
อันนี้ใส่เพื่ออะไรคะ
เพื่อกำเพื่อน
อ๋อ เสื้อกันเปื้อน เวลาจะป้อนอาหารน้องต้องใส่เสื้อกันเปื้อนก่อน ใส่ให้น้องหรือใส่ให้ตัวเองคะ
ไม่ นี่ไม่ใช่ที่กันเปื้อนนะ
แล้วอันนี้คืออะไรคะ โอ้ ผ้าห่มเหรอ โอ้ น้องนอนแล้วน่ะ โอ้ อย่าวางน้องแรงหัวน้องแตกแล้วมั้งลูก โอ้ นอนแล้วค่ะ เอ๋เอ๋แล้ว โอ้ เอ๋เอ๋ เอ๋เอ๋ อันนี้คืออะไรอะคะ กล่อมน้องนอนเหรอ
พาน้องไปกินข้าวก่อน
พาน้องไปกินข้าวก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวลูก
โอ้ แม่ทำอะไรนะคะ แม่ทำอะไรนะคะ
แม่จะทำกับข้าวให้ลูกค่ะ
ทำกับข้าวให้ลูก แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
แครอท
อ๋อ แครอทค่ะ
มี มีที่ล้างมือด้วย
โอ้ มีที่ล้างมือค่ะ
ยึด
อ๋อ โอ้ นักดับเพลิง มีนักดับเพลิงด้วยนะ
ใส่ซอสนี่ไหม
ใส่ได้ค่ะ เผ็ดหรือเปล่าอะคะ
ไม่เผ็ดหรอก
น้องจะกินได้หรือเปล่าคะ
กินได้
โอเค ถ้าน้องกินได้ก็ใส่ไปเลย โอ้โฮ จับหัวเหมือนบังคับเลยลูก
น้องไม่เผ็ดเลยเห็นไหม
<chuckles> เออ น้องไม่เผ็ดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ พี่ว่าจะไปเล่นอย่างอื่นต้องเอาน้องไปเก็บเข้าที่ก่อนค่ะ โอเค อ่ะ เอานี้ห่มให้น้องด้วยอะ เอาน้องวางซ้อนกันก็ได้ลูก ค่ะ แล้วก็เอาผ้าห่ม
ไอ้ว่าเจอเด็กหลงทาง
อ๋อ เด็กหลงทางเหรอคะ ทำไงอะ แล้วเอวาเอาน้องไปแล้วอะค่ะ
เด็กหลงทางเอามา อือเด็กหลงทาง
อืม เด็กหลงทาง
เหมือนพ่อเปิ้ลจับอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ้าว เอวาแล้วถ้าสมมติว่าน้องหายใจไม่ออกทำยังไงคะ ต้องปั๊มหัวใจไหมอะ ทำยังไงอะปั๊มหัวใจอะ
เดี๋ยวเอาไปเอาปั๊มหัวใจก่อน
อ๋อ ไม่ใช่ใช้ตัวเองปั๊มเลยเหรอ
ไม่
อันนี้ อ๋อ ต้องวัดส่วนสูงก่อนเหรอคะ อ่า เท่าไหร่อ่ะ
น้องอยู่คนเดียวมากเลยค่ะ
เท่าไหร่ โอ้ น้องอยู่คนเดียวมากเลยนะ โอ้
น้องก็ขยับขาด้วย
ขยับขาด้วยเหรอ
ใช่
ยังไงต่ออะ
ให้น้อง
รักษาน้องยังไงต่อ ปั๊มหัวใจยังไงอะ อย่างนี้ไหมอะ อย่างเงี้ย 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 ทำไงคะ
ไม่
อ๋อ ทำไงคะ
เดี๋ยวเอวาจะอาบน้ำให้น้อง
อ๋ออาบน้ำ
ปั๊มหัวใจ
อ่ะ เช็คก่อน ใส่หูหรือเปล่าลูก ยังไม่ได้ใส่หูเลยจะฟังได้ไงคะ โอ้ เอ้า <chuckles>
มีนมน้องด้วย
ค่ะ
นมให้น้องกิน
อ่ะ นมให้น้องกินค่ะ
ลูกไปไหนอ่ะ เอ๊ะ
โอ๊ย เอาเขยิบออกมาอีกสิลูก อะ โอเค
นั่งนั่ง
อะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะพาครีมก่อน
โอ้ ตอนนี้นะคะ จากเลี้ยงลูกคือต้องมาทำความสะอาดหน้าแล้วค่ะ ต้องมาแต่งหน้านะคะ มีลูกแล้วจะโทรมไม่ได้ ต้องสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
มีผม
หวีผม ค่ะ อันนี้อะไรคะ
ตาลิ
โอ้ ทาลิป โอ้โฮ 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 ใจเย็น ๆ ลูก ยังไงต่อคะ ยังไงต่อคะ อา ยังไงต่ออะ
ผม
เอาหวีผม อืม สวยหรือยัง ไหนคุณแม่ดูหน้าซิ สวยแล้วค่ะคุณแม่
มีผม
อ่า ไดร์เป่าผมค่ะ โอ๊ย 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 โอเค พร้อมออกจากบ้านหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ้ ยังอีก
ทาครีมก่อน
ทาครีมด้วย โอ้ ทาครีมด้วยอะ
กินน้ำ
โอ้ แก้วน้ำเหรอลูก มีแก้วน้ำวางอยู่โต๊ะแต่งหน้าด้วยนะ ไปยังไงต่อคะ โอเค สวยพร้อมออกยัง ปะแป้ง อืม โอ๊ย ค่ะ ๆ โอ้ ทาลิปค่ะ เอวาอย่าเอาไปโดนปากจริงสิลูก เดี๋ยวคนอื่นมาเล่นต่อ
ทาตรงนี้
อะ ไป เชิญค่ะ ตอนนี้เอวานะคะ ก็กำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะไปซื้อของ
อยากเอาอันนี้อ่ะ
อา ต้องไปหยิบข้างในค่ะ
เอวาเป็นคนขายนะ
เอวาอยาก เอวาจะเป็นคนขายเหรอคะ
ให้แม่เป็นคนถือ
โอ๊ย ให้แม่เป็นคนซื้อเหรอ อันนี้ร้านอะไรอะคะ อันนี้คือร้านอะไรคะ
อันไอติมค่ะ
ร้านไอศกรีม อา หม่ามี้ขอไอศกรีม เอา หนึ่ง อันค่ะ
เอารวมพ่อเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ งำ ๆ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  งำ ๆ ๆ ๆ นี่คือไอศกรีมของน้องเอวานะคะทุกคน
มีค่ะมีไอศครีมมี
อันนี้มีไอศกรีมโคน งำ ๆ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  งำ ๆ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  อ๋อ อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ค่ะ
ไปต่อเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาแบบเดี๋ยวเป็นเฉยๆให้แม่เป็นคนค่ะ
ไปไหน ให้แม่เป็นคนขับ ให้แม่เป็นคนขายเหรอคะ
ให้แม่
อา โอเค
ให้แม่รอก่อน
คุณแม่ แม่เอาร้านซูชินะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาร้านซูชิค่ะ
เอาซูชิรสอะไรคะ ตอนนี้มีแซลมอนค่ะ มีกุ้งนะคะ แล้วก็มี
เอาอันนี้ค่ะ
มีกั้งด้วยค่ะ เอาอันไหนคะ
เอาอันนี้ค่ะ
เอาอันไหนคะ คีบใส่จานได้เลยค่ะ
อันนี้กินแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ คีบใส่ในนี้ได้เลยนะคะ คีบเลยค่ะ คุณลูกค้าเอาอะไรบ้าง โอเค ใส่เลยค่ะ มีอะไรอีกคะ เอาแค่นี้เหรอคะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ กินให้อร่อยนะคะ อ้าว คุณลูกค้าเป็นอะไรอะคะ คุณลูกค้ารับแซนด์วิชไปด้วยไหมคะ ทางร้านมีแซนด์วิชด้วยนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอ๊ย อย่าเทค่ะ อย่าเทนะคะ คุณลูกค้าอย่าเทนะคะลูก
ไม่อยากเอาเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่อยากเอา ไม่ต้องเอาออกค่ะ
ขอได้ค่ะ
นี่ค่ะ มีขนมปังด้วยนะคะ
อยากเอาอันนี้ค่ะ
คุณลูกค้าเอาขนมปังไหม เอาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หายไปนะคะเนี่ย
อยากได้ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผ่าให้นะคะ
โอ้ ผ่าให้ด้วยดีจังเลยค่ะร้านนี้ โลละเท่าไรอะคะ
สาม
ขอบคุณมาก
เงินมาเลยค่ะ
นี่ค่ะเงินค่ะ
อันนี้มีเงินด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ สิบ บาทเหรอคะ
ใช่ค่ะมากดอันนี้ก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
มากดอันนี้ก่อน
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ ค่ะ
ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เบอร์หม่ามี้นะคะ <chuckles> นี่ค่ะ จ่ายตังค่ะ
ค่ะ
เค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
อย่างงี้เหรอ มันมีที่เลื่อนด้วยเหรอลูก มีที่เลื่อนด้วย โอ้ เหมือนใน เหมือนในห้างเลย คิดตังค์ใช่ไหม เหมือนในห้างเลยอะ โอเค คิดหมดนี้เลยนะคะ เหมาค่ะ ค่ะ เล่นครบแล้วอะพี่เอวา อ๋อ ทำกับข้าวเหรอคะ อันนี้มีอะไรอะคะ มีผักชีด้วยนะทุกคน มีมีด มีส้อมนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังทำกับข้าวให้กิน
ทำกับข้าวให้น้องกิน
โอ้ ตั้งใจมากเลย ทำอะไรกินคะ โอ้ย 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 มั่วหมดแล้ว โอ้ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็มั่วหมดแล้วนะคะ จะทำอะไรให้กินนะคะ <chuckles> คุณแม่ทำอะไรให้กินนะคะ โอ้ย
แล้วมี
อันนั้นคืออะไรอะคะ คุณแม่ผัดอะไรคะ โอ้ <laughs>
อันนี้จะแก๊สนะมันร้อนมากเลยนะ
ค่ะเตา อ๋อค่ะ ร้อนมากเลยเตาแก๊สค่ะ ยังไงคะ ยังไงต่อ อ๋อ ปิดฝา โอ้ คุณแม่ระวังมีดบาดมือนะคะ ระวังมีดบาดมือนะคะคุณแม่ เอวาทำอะไรให้หม่ามี้กินคะ
ทำทำซูชิให้น้องกินค่ะ
ซูชิเหรอ ซูชิหน้าตาเป็นยังไงอะ เป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่แฮมเหรอลูก อ่า อ๋อ ทอดแล้วก็มาต้มอีกทีหนึ่งเหรอคะ
ไม่ เอาไปช่วยน้อง
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ อยากกินแล้วค่ะ
ลูกป้อนน้องค่ะ
อ๋อ ไปป้อนน้องค่ะ
แม่เหรอ ดูเครื่องปั่นก่อน
ปั่นได้หรือยัง ในนี้มีอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห เครื่องปั่นรักสุขภาพมากเลยนะคะ
ก็
เอวาแปรงฟันไหมทุกเช้าน่ะ
แดงแล้ว
แปรงจริงครับเปล่า
เราต้องเข็มเอาเข็มฉีดยา จริง
มามีขอไปเล่นข้างล่างได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
ไปดูน้องก่อนค่ะ
อ๋อ
แม่ดูนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวเจ็บ พี่ว่าต้องไปนู่นลูก มา โอ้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  หัวทิ่มนะ ขึ้นไปเลย มามีรอข้างล่างนะ ไม่มาลงมาเนี่ยนะ ทุกคนเอวานะคะกำลังจะเล่นสไลเดอร์แล้ว
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลเอวา ว้า
อะไรเด้
ว ไปไปอยากลองไปเล่นฝั่งนู้นไหม
ฮะ
ลงฝั่งนี้นะ นี่นี่ทางขึ้นทางนี้ โอ้โห อบมาอย่างนี้เลยเหรอลูก โอ้โห รู้สึกจะยากเย็นเหลือเกินนะ ทางนี้ค่ะ เชิญ เดี๋ยวมามีรออยู่ข้างล่างนะ มา
เราจะเสีย
แอนแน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 นแล้วมันลงช้าใช่ไหม โอเค
ไปเล่นอันนี้ต่อ
มันมีขอไปยิงปืนได้ปะ
ฮะ
มันไม่อยากยิงปืน
อยากยิงปืนโอเคเดี๋ยวเอวา
ใช่
เดี๋ยวเอวาจะยิงปืนให้แม่ด
เอว่าจะยิงปืนให้มันมีดูเหรอ
ู ใช่
อ่ะ ยิงยังไงเอ่ย
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ นี่ลูกปืนใส่แบบนี้ ไหนอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะพี่เอวะ อ๋ออันนี้มันมันหมดแล้วหรือเปล่า โอ้คืออย่างนี้นะทุกคนเราต้องเอาลูกนี้นะคะมาใส่เสร็จปุ๊บอ่าใส่ลงไปแล้วก็ยิง ยิงเป้า นี่แม่นแม่นแม่น
ไม่ไหน
มันลงไม่ไหลไม่ไหวเพราะเอวาหนักหรือเปล่า เอวาหนักเกินหรือเปล่า เอ่ย อืม ใจเย็นๆลูก ค่อยๆขึ้นแล้วก็ไปทางนู้นนะ ลงไปเลยอ่าไปทางนี้ค่ะมานี่มานี่มานี่ ใช่ โอ้ตัวนี้มันเป็นสำหรับของพี่ผู้ใหญ่หรือเปล่า Adventure อ่ะเอวาจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไปได้ไหมอ่ะ ไอ้ยา ไปเลย กล้าไปหรือเปล่า กล้าไปหรือเปล่า ไปเลย โอ้เก่งอ่ะเนี่ย เก่งอ่ะเนี่ย ไปเลยอ่ะไปมามีไปตามหลังไปแค่เดินไปเฉยๆเลยลูก เดินไป เดินไป ไปได้หรือเปล่าครับทุกคนดู โอ้โยกเยกโยกเยกเลย เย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 
ไม่จะถึงแล้วอ่ะ
เอาไปเลยไปเลย ตามไปเลย มามีก็จะไปตามหลังเอวาไปนะ
เร็ว
ถึงแล้ว
นี่
เย้ มามีก็จะถึงแล้ว
หนูไม่กลัว
ข้ามไปให้ได้ ไหนข้ามไปได้เปล่ามามีไปได้เนี่ย เห็นไหมมามีไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออมามีไปอันนี้ดีกว่า อึสมาเลยมาเลย เฮ้ยลงไปกล้าเปล่า
จ้า
ลงไปพร้อมกันเปล่า รอมามีด้วย หนึ่งสองสามไป <laughs> ทำไมแบบมีลงแรงกว่าพี่เอวาล่ะ
ไอ้ที่เอวามันเสียวว่ะ
เสียวเหรอ ใหญ่เนาะ อันใหญ่เนาะ ไหนเราเข้าทางนี้ดีกว่า
มาดูสิ
เฮ้ยทางนี้ก็มีทางลงด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่ขึ้นทางนี้ เอวาเห็นมามีเปล่า
เห็น
ไปเลย
แม่เรามาเล่นอันนี้กันนะ
อืม อันนี้มันมีชอบตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้ยะ มาแข่งกันฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 มา
แม่เรามาเล่นอันนั้นกันนะ
อัน
มา
อันไหนคะ
ที่เหยียบ
ฮึบฮึบเดี๋ยวมาไปก่อน มีตามไป ไอ้ยะ ไอ้ยะ เก่งนะ เก่งนะ ไอ้ยะ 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 ไอ้ยะ
เรามาเล่นอันนั้นกันนะ
ไอ้ยะ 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 เฮ้ยไปก่อปราสาท ไปเลย เราจะผ่านด่านนี้ไปยังไง มันไม่จะไปทางนี้แล้วนะ
แม่เราต้องทำ
มีไปนี่แล้วนะเฮ้ยหรือว่าเราไปไปเล่นอันใหญ่เปล่า
ภารกิจได้นะ
เอวากล้าเล่นเปล่า
ฮะ
มาดูสิอืมขึ้นอันใหญ่ เอวาขึ้นได้หรือเปล่า
ฮะ
เอวาขึ้นได้หรือเปล่า อันใหญ่อ่ะมันมีว่าเอวาน่าจะใหญ่เกินนะ น่ากลัว กล้าป่ะ
ไปกัน
กลัวไหม
กลัว
เออ ถ้ากลัวก็ไม่ต้องเล่น
อยากเล่นอันนั้น
เออ ถ้าอยากเล่นอันนั้นก็ต้องขึ้นฝั่งนี้แล้ว ขึ้นนู่นก็ได้อะไหนดู
อยากเล่นพาไปนะ
ทางนี้ นี่ไงคะฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะ มาเลย มาเลย อุ้ย ระวังนะ ระวัง มาเลย
แม่ดูนั่น
ขึ้นไปเลย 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 อ่า ขึ้นไปเลย
ไหนบอกว่ากลัวไง
น่ากลัวไง ไปทางไหนฮะ ทางนี้เหรอ อ้าว ไปเลย เอวาจะพาเราไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่เลยฮะ เอวาจะพาเราไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะทุกคน ดูนะ ได้หรือเปล่า โอ้ขึ้น
ไม่ได้
ขึ้นยังไม่ได้เลย ขึ้นยังไม่ได้เลย จะเล่นได้ยังไง เอวาลงฝั่งนี้นะมามิจะลงฝั่งนี้
กลัว
ไม่ไม่ เอวาลงฝั่งนี้ อันนี้สำหรับช้านะคะทุกคน one two three go
มัน
ไอ้ยา เอวาเก่งอ่ะ เอวาไม่กลัวเลยเหรอ
ใช่กลัว
จริงเหรอ โอ้ ของผู้ใหญ่นะนั่นน่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
แม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สำหรับ
มันมีเล่นไม่เป็น เล่นยังไงอ่ะ
ไหนอะเอา
เล่นยังไงอะคะ โอ้ มันจะพาเอวาล้มนะ ระวัง โอ้ หมดเวลาแล้ว
อันนี้ของ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะ อยากเล่นอันนี้อีกรอบปะ
อยากเล่น
ฮะ
อยากเล่นอีกอ่ะ
เล่นอันไหน
เล่นอันนี้
ลองมาขึ้นทางนี้ค่ะ ขึ้นทางไหนอะ ทางเดิมของเราอะ ขึ้นทางไหนอะ จำได้ไหม ขึ้นทางไหน ไปเลย ไปเลย
นะ
นู่นนู่นขึ้นทางนู้น ไปเลย ไปเลย
เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นตาได้เลย
ขึ้นทางไหนนะเราจำได้หรือเปล่า ขึ้นทางไหนคะ ทางนี้หรือเปล่า
ทางนี้
ไปเลย
อยากเล่นอันนี้อ่ะ
ทางนี้ เล่นอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นตัวต่อ
อยากเล่นตัวต่อ
โอ้จำได้ด้วยเหรอ
ฮัลโหล
เอวไม่กลัวเลยเหรอ มันมีกลัวนะเนี่ย ไปทางไหนแล้วนะ ไปทางไหนคะ
อยากเล่นเท่านั้นอ่ะ
อ่า ไปเลยค่ะ เอ๊ะ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่าลูก อ๋อ อันนี้มันแค่ปีนลงเฉยๆ เราไม่สนุกนะ
กลัวกลัว
เออ เล่น พี่ว่าต้องเล่นแค่ตรงนี้ก็พอ อ่ะ
อ๋อไม่กลัว
นี่ค่ะ แค่ตรงนี้ก็น่ากลัวแล้วลูก อ่า ไปอีกรอบ ไอ้ยะ โอ้โห เอาขึ้นใหม่หนึ่งสองสาม ฮึบ <laughs> ฮึบ โอเค เอวาเอาฝั่งนี้ รอหมามีด้วยนะ รอหมามีด้วยนะ <laughs> หมามีเร็วมากเลยอ่ะ
ไอ้บอกก็เร็วมาก
เอวาก็เร็วมาก เอวาไม่กลัวเลยเหรอ
ไอ้กลัวเลย
โอ้ ไม่กลัวเลย เขาไม่ให้ขึ้นทางนี้นะ เพราะว่ามันเดี๋ยวเผื่อมีคนเล่นลงมามันสวนทางกัน เขาจะชนพี่เอวาไงคะ เอาอีกเหรอลูก กระโดดดึงๆอะนะ
เหรอ
อุ๊ย
ได้ไหม
อ่ะเร็วๆ จะปิดแล้ว จะปิดแล้ว เร็วๆๆๆๆๆโอเค อีกแค่ครั้งเดียวนะคะ ไป ดึง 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 ไปเลย อุ้ย ไปเลยมามี กระโดดเลย <laughs> โอ้ มันเด้งดีมากเลยเหรอลูก อ่ะ อ่ะ
ได้แต่ถึงพอดีแล้ว
ไปเลย ไปเลย เหนื่อยอ่ะ เอวาไม่เหนื่อยเหรอ มามีเหนื่อยแล้ว โอ้ย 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 หมดเวลาแล้วลูก ไปกันเถอะ พี่เขาจะปิดแล้วค่ะ เอาบ๊ายบายก่อน หันมาบ๊ายบายทุกคนก่อน
ไม่ไม่
มามีไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน เอวาจะไปแล้ว เอวาความสูง เก้าสิบห้า แล้วนะ ไปเลยค่ะ คนเสร็จแล้ว เราล้างมือก่อนค่ะ อ่ะล้างมือดีๆ โอเค